ใครรักทุเรียนบ้าง ยกมือ จะพาไปเช็คอิน 5 จุดสำคัญที่ทุเรียน lover อย่างเราไม่ควรพลาด กับที่นี่ชุมชนบ้านเขาเทพิทักษ์เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บ้านเขาเทพิทักษ์อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มาแต่เช้าเลยนะ มาดูภูเขาขี้เซา แดดออกแล้วยังนอนห่มผ้าอยู่เลย มาดูหมอกตอนเช้า มารอรับแดดอุ่นๆ mission ที่ 1 ถอดแมสแล้วสูดอากาศให้เต็มปอด แล้วปล่อยให้เท้าได้หายใจสักหน่อย
Mission ต่อไป เซลฟี่กับภูเขารูปหัวใจ
เขาเทพพิทักษ์นะคะ ทุกคนดูด้านหลังจะเป็นภูเขารูปหัวใจ สวัสดีพี่คุกกี้ด้วยนะคะ วันนี้คือ ลาเรียนมาเลยเพราะว่าคุณแม่
I'm in heart-shaped mountain. You look at that. The mountain shaping like heart. Oh, that's what คนโสดอย่างเรา
นะคะภูเขารูปหัวใจ
กับภูเขารูปหัวใจ บอกรักฝากภูเขาไปแล้วกัน
รักต้นอ้อนะ รักเตยนะ
I love you, Joseph.
รักดีมด้วยนะ
อันนาสุกิเดสึ
รักค่ะนะ
I love you everyone. เอ๊ะ ลืมไปเลย หนูรักพ่อกับแม่ด้วยนะ
ไปกันต่อ ใครมาที่นี่ อย่าถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วกลับก่อนล่ะ นั่งพ่วงข้างไปเที่ยวสวนทุเรียนกันก่อน mission นั่งพ่วงข้าง นี่แหละ นี่แหละ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ มาแล้วต้องกินทุเรียนคลองแสง ทุเรียนอายุมากกว่า100 ปี รอมันตกลงมา จากนั้นก็ เสร็จเรา ตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะคะ นี่ทุกคนดูทุเรียน น้องสีน่ารักมากทุกคนดูสีน้อง
โออิชิเนะ
mission กินทุเรียนคลองแสง ก็ที่นี่เป็นชุมชนธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมี มีกิจกรรมท่องเที่ยวท่ามกลางสวนผลไม้ สวนสมรม และทุเรียนคลองแสงนี่ก็ด้วย ถ้าติดใจอยากนอนที่นี่ เขาก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะ
อิ่มจากทุเรียนก็มีของเล่นโบราณให้เราเช็คอินอีกหนึ่งจุด นั่นก็คือลูกหวือกับ mission ลูกหวือของเล่นโบราณ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมเขาถึงเรียกลูกหวือนะหรอ ก็เรียกตามเสียงของมัน ลองฟังดูสิวือวือ สนุกกันทั้งวันแล้ว ก่อนกลับอย่าลืมลาส้มของฝากจากชุมชนเขาเทพพิทักษ์ แม่ค้าใจดีใจดี ก่อนกลับแอบกินทุเรียนฟรีนิดนึง
โอเค mission complete แล้วนะคะ
ก่อนกลับวันนี้ แวะกราบไหว้ขอพร หลวงปู่รอด อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาพัง ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 100 ปี โดดเด่นด้วยใบเสมาคู่อยู่รอบอุโบสถ และซื้อของฝากผ้าฝ้ายทอมือ สินค้าโอท็อป เอกลักษณ์ชุมชนบ้านเชี่ยวหลาน ติดไม้ติดมือกันสักนิดนะคะ แล้วแวะล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม และความหลากหลายทางธรรมชาติ ที่เขื่อนรัชประภา หรือกุ้ยหลินเมืองไทยนั่นเองค่ะ
ได้เที่ยว ได้สูดอากาศ ได้ของฝาก ได้เช็คอิน กับ 5 จุดเช็คอิน กับภูเขารูปหัวใจ ใครไปแล้วก็อย่าพลาดล่ะ โอเค mission complete
ใครสนใจมาเที่ยว มากิน มาเช็คอินแบบนี้ ติดต่อตามช่องทางนี้เลยค่ะ